ไปเนี่ยไปเบิ่งเพิ่นมันไปเรื่อยใหม่น้ำเพิ่นแล้วไปอันนี้ซื่อๆไปน้ำเพิ่นซื่อๆในตัวน้อย
แล้วก็ย่างขามแม่ ย่างขามแม่น้ำนำ
เออ บ้านนี้ก็พาคุ้มเพิ่นเออพาตะบงเพิ่นนั่นตากอยู่เทิงเพิ่นเพิ่นบอกให้ไปเอามา
เออนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเล่า เดี๋ยวคอยเล่าให้ ตอนเขาอัดวิดีโอ
บ่
ครับ แล้วก็อยากให้หลวงตาเล่าตอนที่ว่าหลวงพ่ออ้วนฝนตกแล้วเพิ่นบอกว่า ไปกลับเมื่อวัดก่อนเด้อแล้วหลวงตาก็แล่นกลับวัดเห็นเรานั่งเสยอยู่ในวัดนะ
โอ้ เอ้ยตอนนั้นมันของเพิ่นเนาะ
ก็นั่นแหละให้เว้าเว้าว่า
เว้าพื้น
เว้าพื้นเพิ่นเว้าพื้นเพิ่น
โอ้ย ไอ้กันเว้านิทานเว้ย
พื้นที่เห็นที่เห็นอีหลีน่ะนะพ่อใหญ่
เอ้ยก็บอกเห็นอีหลีนั่นล่ะแต่ว่ามันหากบ่ได้หยังเพิ่นนะ
ก็ต้องว่าได้ว่าได้วิชากระตุ้ดจากเพิ่นได้คัมภีร์ใบลานที่เพิ่นเอาไว้ให้หลวงปู่พิมพ์บัดนี้
เออ
เออ ที่นี่ตกทอดมาอยู่ที่หลวงตาบัดนี้ แต่คัมภีร์นี่ก็เป็นของหลวงพ่ออ้วน
เออ เป็นของหลวงปู่อ้วน
เออ ก็นี่แหละหลวงตาก็บอกเขาตรงๆนี่แหละว่าได้จากนี้ แล้วหลวงตาก็บอกว่า เห็นหลวงพ่ออ้วนเฮ็ดกระตุ้ดที่นี่เพิ่นก็บอกว่า อยากได้สิซักหน้าเอิกใส่หน้าเอิกให้แล้วก็สอนวิธีการให้พ่อใหญ่นี่ ที่หลวงตาเป็นคนม่วนม่วนแม่นบ่พ่อใหญ่ม่วน แล้วก็จานให้หลวงพ่ออ้วน แล้วเราก็เสกแล้วเราก็แจกคน
ไปดิ เออ
นั่นแหละก็เว้าแนวนี้เว้าเหมือนที่เว้าให้ผมฟังนะ
เออไม่บอกหยัง
ว่าหลวงพ่อ
ตั้งแต่ข้าวอิหยังน่ะตั้งแต่ข้าวยังเป็นเล็กน้อยอยู่พุ่น
เป็นเณร
เออมันก็ลืมไปเนาะ
แล้วก็เล่าว่าบวช
ก็ลืม
บวชตอนอายุยี่สิบปี หลวงตาก็ได้ปาฏิโมกข์ปีหนึ่งแม่นบ่ครับ
เออ
แล้วก็ตอนมาบวชอีกหกสิบปีก็ได้ปีเดียวก็ได้ปาฏิโมกข์เออนี่นี่
นี่แต่มันยังส่วนเดียวแต่นั้นเพิ่นจับมันจะค่อย
เอาออกเลย
บอก
ครับให้ให้มันครบเลย
เอาออกเลยทบใหม่เนาะ
ครับเฮ็ดใหม่หมดเลย
เฮ็ดใหม่หมด
เอาไว้ไว้เลย
เออ
แกเป็นบ่ล่ะ
เป็นบอกบ่เป็นอันนี้ว่าพี่
เป็นอยู่ครับได้แล้ว
เออ
เคียงอันไหนครับพ่อใหญ่
หึ
ถนัดเคียงอันไหนครับ ตอนก่อตอนก่อ
ยังเอาไปเฮ็ดหยังอะ
อ๋อบ่ต้องใส่บ่อ๋อบ่ต้องใส่โอ
ว่า
โอ้ยบ่ได้เห็นใครเห็นหยัง
เคโอเค
ตัวก่อว่ามันจะว่าจะทุบ
บ่ต้องใส่ครับ อยากเดี๋ยวหลวงตาสาธิตให้เขาเบิ่งเด้อพ่อใหญ่เฮ็ดให้เขาเบิ่งตัวอย่างอันหนึ่งเลย
โอเค เอาแล้วนะฮะ มีเอาเอาปากกามาหน่อย กระดาษนั่นนะแล้วก็ปากกา ฉายาหลวงปู่
ทิละธรรมโม
ที
ทิละธรรมโม
ธิละธรรมโม
อืม
อืม
นามสกุลสิริโท
ธิละธรรมโม
อืม
วัดสะพุงนะหลวงปู่นะ
วัดสะพุง
อยู่อำ
ตำบลคู่
ตำบลคูบ
อำเภอลำเพียง
น้ำเกี้ยง
ศรีสะเกษ
เอาเอากลางนะปู่นะหลวงปู่
หืม
เอาเอากลางนะปู่ตู่ปู่ไม่เอา
ภาษากลาง
ไม่ไม่ไม่เอาภาษาพื้นถิ่นนะปู่นะ แต่แต่ว่าสลับได้ถ้าหลวงปู่ <laughs> นึกไม่ออก
มันมันบ่ถนัดปานใดไดฮะ
เว้าเว้าไทยพ่อใหญ่เว้าไทย
หรือเราไทยอยู่นั่นน่ะสมแถว
พูดไทย
ถ้าถ้าไม่ได้ก็ค่อยกลับมาใหม่
ไม่ได้ก็กลับมาอ่ะอ่ะอ่ะ
พูดไทย
อ่ะคุณแดงเริ่ม.